บาร์เซโลน่าขอแจมในการล่าตัวเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซัวเรซปรารถนาต่อสัญญากับตามนี้ Mohamed Salah ผมกำลังพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะช่วยทีมคว้าแชมป์ต่างๆมากมายให้จงได้ ตำรวจเพิ่มความปลอดภัยป้องกันเลื่อนแดงเดือดอีกครั้ง ฟลูเอนดอฟทำประตูได้ในเกมนัดกระชับมิตรของทีม ยู สิบแปด ปีกับทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยบาร์เซโลนานั้นได้ประกาศตัวแล้วว่าพวกเขาเนี่ยจะเข้ามาร่วมกันแข่งขันเพื่อจะได้ลายเซ็นของเอ็มบัปเป้แบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยยักษ์ใหญ่แห่งคาตาลันเนี่ยยินดีที่จะเสนอเงินกินเปล่าให้กับนักเตะรายนี้สูงถึง เก้าสิบ ล้านยูโรเพื่อให้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ยอมย้ายเข้าสู่ถิ่นคัมป์นู ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเป็นข่าวตลกและก็บาร์เซโลนาจะมีเงินเหรอกับเดี๋ยวนี้เพราะมีหนี้เยอะขนาดนั้นแต่สำหรับมุมมองฟุตบอลแล้วทีมบาร์ซ่าเนี่ยโคตรจะมีความทะเยอทะยานที่จะกลับสู่ความยิ่งใหญ่ให้เร็วที่สุดและไม่ยอมอยู่เฉยๆโดยไม่เสริมทัพอะไรเลยเพราะทางบอร์ดบริหารของเขาเต็มที่กับสโมสรและก็ยอมทุ่มเงินเพื่อสโมสร และการต่อสัญญากับทางเปรดี้และก็ฟาติก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาจะกลับมาเป็นทีมที่น่ากลัวอีกครั้งในอีกไม่กี่ฤดูกาลข้างหน้าอย่างแน่นอนหลุยส์ ซัวเรซต้องการขยายสัญญากับทางแอตเลติโกมาดริดออกไปตามการรายงานจากทางมาก้าโดยสัญญาของกองหน้าชาวอุรุกวัยกำลังจะจบลงในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง โดยแข้งรายนี้ย้ายจากทางบาร์เซโลนามาร่วมทีมตราหมีเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะช่วยให้โรสบังโกสคว้าแชมป์ลาลิก้าในซีซั่นที่ผ่านมาโดยตามการรายงานจากทางมาก้าได้เผยมาว่าหอกวัยสามสิบปีรายนี้แสดงความต้องการจะขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปกระนั้นทางแอตเลติโกมาดริดอยากจะรอให้เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง เสียก่อนนะถึงจะทำการตัดสินใจอนาคตของโซเรช โดยฝั่งตราหมีพร้อมเสนอสัญญาอีก สิบสอง เดือนให้กับทางโซเรชอย่างนั้นก็ตามที่ยังมีปัจจัยด้านสภาพร่างกายของนักเตะเพราะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอายุ สามสิบ ปีแล้วทำให้สโมสรเกิดความกังวลใจในส่วนนี้ สำหรับผลงานในเส้นนี้ของทางโซเรชลงสนามไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด เกมทำได้ถึง ห้า ประตูจากทุกรายการในครั้งนี้นะครับ Mohamed Salah ให้รายละเอียดถึงความตั้งใจที่จะช่วยให้ Liverpool คว้าแชมป์มากยิ่งขึ้นนะ โดยนักเตะหมายเลข สิบเอ็ด กำลังอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้วทั้งสิ้น สิบสอง ประตูในทั้งหมด สิบเอ็ด เกมและสัปดาห์ที่แล้วก็ได้รับการยกย่องจากทางเจเก้นคล็อปให้เป็นนักเตะดีที่สุดในโลกณเวลานี้ โดยในการพูดคุยกับทางสกายสปอร์ตก่อนที่ทาง Liverpool จะออกไปเยือน Manchester United ซาร่าคนนี้ได้เปิดเผยถึงว่าเขาเนี่ยยังคงจะมีแรงจูงใจที่จะค้นหาความสำเร็จโดยโยนความเป็นส่วนตัวและโดยรวมในอนาคตอย่างไร โดยผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ได้กล่าวมาว่าเมื่อผมเริ่มต้นเล่นในอียิปต์ผมเคยพูดว่าผมต้องการจะเล่นในยุโรปผมต้องการจะมีอาชีพที่ดีที่สุดของมุมมองนักเตะอียิปต์และผมไปอยู่ที่บราซิลผมเคยพูดแล้วว่าไม่ผมต้องการทำบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษอย่างแท้จริง มันอยู่ในความคิดของผมอยู่เสมอคุณอยู่ที่นี่แล้วคุณต้องการที่จะทำอะไรต่อไปใช่ไหมผมพยายามจะค้นหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อผลักดันตนเองอย่างหนักเสมอและก็ผลักดันผมให้ทำงานหนักมากๆและก็บรรลุสิ่งที่ผมต้องการ มันเป็นสิ่งถัดไปสำหรับผมอยู่เสมอเพราะเมื่อคุณยอมรับจุดที่คุณเป็นอยู่และก็ผ่อนคลายลงคุณก็อาจจะเริ่มต้นที่ตกต่ำลงได้เมื่อคุณมีเป้าหมายถัดไปและถัดไปนั่นคือสิ่งที่สามารถผลักดันคุณได้นั่นคือวิธีการที่คุณจะบรรลุสิ่งที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ ผมแค่พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะช่วยทีมให้ชนะเกมเพื่อจะคว้าแชมป์ผมชอบเอาชนะสิ่งต่างมากมายไปพร้อมๆกับสโมสรผมชอบสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างมากผมรักสโมสรแห่งนี้ ผมเกลียดคำพูดที่ว่าเรานั้นเป็นม้ามืดหรืออะไรบางอย่างที่ไม่สามารถเอาชนะบางสิ่งบางอย่างได้เพราะเรื่องนั้นหรืออย่างนั้นผมจะพูดเสมอว่าเรานั้นต้องชนะบางสิ่งเพราะเราเล่นให้กับทาง Liverpool ผมเห็นครอปเนี่ยตามหลังการยิงประตูที่อาจจะถูกเลือกนะฮะเป็นประตูแห่งฤดูกาลในเกมเยือนวัตฟอร์ดด้วยซ้ำไป โดยซาร่าได้กล่าวต่อมาว่ามันฟังดูยอดเยี่ยมสำหรับผมแต่ผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่ผมไม่สามารถพูดได้เลยว่าผมเป็นนักเตะดีที่สุดในโลกบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วย ผมมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของผมในตอนนี้ผมอยากจะพูดว่ามันคือความคิดเห็น มันเป็นความทะเยอทะยานอยู่เสมอที่จะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกผมไม่จำเป็นจะต้องโกหกมันมันคือบางสิ่งบางอย่างที่ผลักดันให้ผมทำงานอย่างหนักอย่างแท้จริงและแค่พยายามให้ดีที่สุดในแบบของผมเท่านั้นในความคิดของผมน่ะเหรอผมเป็นนักเตะที่ดีที่สุดแล้วตลอดเวลาผมจะพยายามสร้างความมั่นใจให้กับหัวของผมมันไม่สำคัญว่าจะมีใครเห็นด้วยกับคุณหรือบางทีคนที่ไม่เห็นด้วยก็ตามที ผมคิดอยู่เสมอถ้าผมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ผมสามารถทำอะไรได้ผมจะจบสกอร์ให้ดีอย่างไร ผมสามารถผ่านบอลให้ใครทำประตูได้ไหมโดยทีมงานที่ทำงานกับผมเป็นอย่างดีในการฝึกฝนหลังการฝึกซ้อมการจบสกอร์การตัดเข้าด้านข้างด้วยเท้าซ้ายผมไม่ได้คิดว่าผมสามารถผ่อนคลายได้ผมมองหาหนทางที่จะพัฒนาอยู่เสมอ เดลี่เมลสื่อดังเมืองผู้ดีประกาศมาว่าตำรวจเกรเตอร์ของทางเมืองแมนเชสเตอร์เตรียมเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่มากกว่าปกติเพื่อยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยก่อนเกมแดงเดือดในช่วงวันนี้ ซึ่งเป็นนัดที่เก้าของฤดูกาลโดยแมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับ Liverpool ในวันนี้นะฮะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย โดยฤดูกาลที่แล้วเกมระหว่างคู่ปรับตลอดกาลของกองอังกฤษมีอันต้องเลื่อนการแข่งขันเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากเหล่าแฟนบอลปีศาจแดงออกมาประท้วงเจ้าของสโมสรด้วยความโกรธเคืองที่ไปร่วมกันแกนนำก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเพื่อกอบโกยผลประโยชน์โดยมีแฟนบอลหลายร้อยคนบุกเข้าไปถึงด้านในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดสนามเหย้าของทีมก่อนจะเลื่อนไปแข่งขันในอีก สิบเอ็ด วันต่อมาทำให้ตำรวจเกเตอร์แมนเชสเตอร์จัดเกมแดงเดือดที่จะถึงนี้เป็นเกมที่มีความเสี่ยงสูงในระดับทางซีเกมและกำลังเตรียมเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตลอดจนยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย ห้า จุดทั้งในสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดโรงแรมที่พักของแมนยูและก็ Liverpool รวมถึงรถบัสของทั้งสองทีมขณะที่ทางโฆษกของสโมสรแมนยูก็งดการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนซีซั่นที่แล้ว ทีม Liverpool ยู สิบแปด ปีพ่ายแพ้ต่อทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป สามต่อหนึ่ง ในเกมนัดกระชับมิตรที่เคอร์บี้อะคาเดมี่ช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทางเมอร์คามู ฟรูอันดอฟช่วยให้ Liverpool ขึ้นนำไปก่อนแต่การทำเข้าประตูของชอน วิสัน และการจบสกอร์ของเบนมิเตรกับทางบราฮิมาไดอาราช่วยทีมเยือนเอาชนะได้ในท้ายที่สุดโดยทีมของมาร์คบริดวิทเกสันขึ้นนำไปก่อนใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีแรกเมื่อบ๊อบบี้คลาร์กส่งบอลตัดเข้าในสุดสมบูรณ์แบบจากทางด้านขวาโดยบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษถึงฟรูเอนดอฟซึ่งทำประตูผ่านผู้รักษาประตูได้สำเร็จในครั้งนี้ ซึ่งทางฮัดเดอร์ฟิลด์ก็ตอบโต้ในครึ่งแรกได้สำเร็จนะฮะจากการทำเข้าประตูตนเองของวิลสันและก็ลูกตีลังกายิงของทางมิเตรเพื่อทางประตูตามตีเสมอทีมเจ้าบ้านถูกปกป้องได้หลายต่อหลายครั้งโดยทางไมเคิลแอควานผู้รักษาประตูฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์และคู่ต่อสู้ก็มาทำประตูที่สามในช่วงสามนาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาจากทางไดอาร่าในครั้งนี้ ส่วนรายชื่อทีม ยู สิบแปด ปีที่ลงเล่นนัดเมื่อวานนี้นะฮะก็จะมีเอ็มโรเซก บาเมยาแชมเบอร์วิลสันไมส์เซฟสัน คอเนสคลาร์กแมคคอนเนลพิลลิงและก็ฟรูเอนดอฟ เจมี่คาร์เกอร์ตำนานกองหลัง Liverpool ออกมาแสดงความคิดเห็นให้ในศึกแดงเดือดวันอาทิตย์นี้โดยเชื่อมาว่าเป็นเกมที่จะเล่นกันอย่างสูสีและอดีตต้นสังกัดมีโอกาสจะบุกมาเพลี่ยงพล้ำที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดได้เลยแม้กำลังในฟอร์มที่ดีก็ตามที โดยด้วยการนี้ทีมของทางเจเก้นคล็อปออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างน่าประทับใจ โดยมีแต้มตาม chelsea เพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นส่วนทางกับทางผลงานแมนยูคู่ปรับสำคัญที่โชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอ และก็รั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนโดยเหตุดังกล่าวทำให้ก่อนที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในศึกแดงเดือดในวันนี้ที่หลายฝ่ายมองว่าหงแดงดูเป็นต่ออยู่พอสมควรและก็มีโอกาสจะเป็นฝ่ายเก็บชัยได้ในเกมเกมนี้ อย่างไรก็ตามคาแรคเตอร์กลับเห็นต่างโดยมองว่าชัยชนะของแมนยูที่คัมแบ็กกลับมาในเกมกับทางอาตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นจะเป็นเชื้อไฟชั้นดีให้กับทางปีศาจแดง โดยผมสามารถเห็นแมนยูชนะในเกมนี้ได้เลยนะแน่นอนว่าสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเมื่อวันพุธที่ผ่านมามันจะทำให้บรรยากาศเกมนั้นสุดยอดมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเริ่มเกม นอกจากนี้แมนยูก็มักจะมีผลงานดีที่ยามเล่นในบ้านเมื่อเจอกับทาง Liverpool อยู่เสมอต้องย้อนกลับไป สิบถึงสิบห้า ปีพวกเขามีสถิติที่ดีมาโดยตลอดในการพบกันแม้แต่ยุครุ่งเรืองของทาง Liverpool พวกเขาก็ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่จะมาบุกชนะที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในครั้งนี้ แม้แต่ยุคของทางเจเกนคล็อปผมยังคงคิดว่าพวกเขานั้นเคยชนะที่นั่นเพียงแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นเกมที่ยากสำหรับทาง Liverpool อย่างแน่นอนไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรแต่ไม่มีใครสงสัยเลยว่าก่อนเกม Liverpool คือทีมที่ดีกว่าพวกเขาและก็ได้พิสูจน์ให้เห็นตลอดช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมารวมถึงในช่วงต้นฤดูกาลนี้ซึ่งหากพวกเขายังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ได้นั่นก็เพียงพอแล้ว และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ